สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ไลฟ์ดึกอีกแล้ว ใช่ สวัสดีครับ cast เกมต้องมาแล้วปะ วันนี้จะทำวันนี้จะ stream อยู่นะทุกคน ทุกคนจะมาดูไหม ทุกคนจะมาดูบรอสไหม จะมาดูไหมทุกคน Oh my god ไม่หลับไม่นอน <laughs> นี่ไลฟ์ถึงกี่โมง วันนี้มาไลฟ์บอกทุกคนเชียวว่า ผมจะ stream นะครับผมใน Twitch นะครับผมก็ ไปดูกันได้นะครับผม ใครอยากเห็น บอส กรีแตก ก็มานะฮะ ม่อนเล่น Home Sweet รู้แล้วครับผม วันนี้เราคุยกันอยู่ ผมก็กะจะซื้อ Home Sweet มาเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าให้คุณม่อนเล่นไปก่อน ผมยังไม่ได้ซื้อ stream เกมผีเหรอยังครับ ทุกคนอยากให้ผม stream เกมอะไรอะ เล่นเกมอะไร อาจจะเล่น Apex ก่อน วันนี้อาจจะเล่น Apex พี่โรสอาจจะมาเล่นด้วย มันก็ stream ใช่ มันก็ stream เกมผี Dead by <laughs> Dead by ก็ยากอยู่นะ Dead by วาโล วาโลนี่ยากเลย โอเคเราจะมาเริ่ม stream กัน stream เกมบาร์บี้อันนี้ก็น่าสน มาผมเริ่ม stream แล้ว เห็นไหมเอ่ย วาโลไหม วาโลนี่ผมเล่น ยากเล่นไม่ค่อยเก่งเลยสิ ผมจะทำยังไงกับมันดี มันไม่เห็นหน้า โอเคทุกคนเจอกันใน stream นะจ๊ะ ผมมาบอกเฉยๆว่า มา stream นะครับ bye bye เจอกันใน stream เจอกันใน Twitch ทุกคน